วันนี้จะปามาเล่าเรื่องขนมมงคลโบราณลำปูนตี้หากิ๋นยากครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. สำนักงานลำปาง จะปามาตี้บ้านวังหมุ้น อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำปูน หมู่บ้านตี้ได้ขึ้นจื้อว่าเรื่องก๋านทำขนมปาดแบบสูตรโบราณ ของกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปอาหารบ้านวังหมุ้น จะปามาดูว่าก๋านทำขนมปาดของตี้นี่เขาเยียะกั๋นจาใด เยียะหยังถึงลำขนาด และก็เป๋นแหมหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดลำปูนตวย มาผ่อกั๋นตี้วัตถุดิบในก๋านทำครับ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า น้ำอ้อย มะป๊าวคั่ว งา และก็กะทิ เฮาก็จะนำแป้งข้าวเจ้ามาผสมกับน้ำต้มอุ่นๆ นวดหื้อเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็จะนำแป้งลงไปต้มในน้ำฮ้อนตี้ตั้งไว้ ระหว่างต้มแป้งครับ เฮาก็จะทำก๋านเคี่ยวน้ำอ้อยหื้อละลาย หลังจากนั้นนำมะป๊าวคั่วลงไปใส่ ลงไปคลุก ลงไปเคล้าหื้อเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็จะนำแป้งตี้ต้มสุกลงไปคลุกเคล้า ใส่กะทิลงไปคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นแหมกำ แล้วก็นำขึ้นมาบรรจุภัณฑ์ และนี่ก็คือหน้าต๋าของขนมปาด เป๋นชิ้นใหญ่ๆ แบบเป๋นถาดใหญ่ก็มี โรยหน้าขนมด้วยงา หอมอร่อย ขนมปาดเป๋นขนมโบราณ บ่าเดี่ยวหากิ๋นได้ยากขนาด เป๋นขนมมงคล เวลาจะกิ๋นต้องตัดเป๋นชิ้นๆ กำว่าตัด กำเมืองเปิ้นฮ้องว่าปาด จึงเป๋นตี้มาของจื้อขนมปาด ใผจะมาลองจิมก็ยากหน้อย เพราะตี้นี่เปิ้นเยียะต๋ามออเดอร์เต้าอั้น หากิ๋นยากแต๊ๆ ใผจะมาลองเวิร์กช็อปทำขนมปาด ก็สามารถติดต่อไปได้ตี้เบอร์ตี้ขึ้นไว้หื้อ ใผอยากจะจิมในตั๋วเมืองลำปูน ก็สามารถติดต่อไปได้ตี้ร้านอาบูโอทาวคาเฟ่ ย่านเมืองเก่า ตั๋วเมืองลำปูน